นอนไม่ค่อยหลับกล้ามเนื้ออักเสบ ขี้หลงขี้ลืม อ่อนเพลีย ลุกเข้าห้องน้ำบ่อยตอนกลางคืน เครียดสะสม ระดับน้ำตาลสูง ความดันไม่ปกติ ไตทำงานหนัก หากปัญหาเหล่านี้กำลังรบกวนคุณอยู่ เรามีทางออกให้กับคุณ ด้วยเครื่องดื่มใบกัญชา บายมีชัยฟาร์ม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี มหัศจรรย์เครื่องดื่มใบกัญชาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ Cutting Edge Innovation ผลิตจากใบกัญชา แหล่งที่ปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย น้ำดื่มอารมณ์ดีเพื่อสุขภาพ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน รสชาติอร่อย ดื่มง่าย ศูนย์แคลอรี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ดีต่อสุขภาพ เครื่องดื่มใบกัญชา บายมีชัยฟาร์ม หนึ่งเดียวในไทย ขายไกลทั่วโลก ช่วยล้างระบบไตสะอาดขึ้น ดีท็อกขั้นสุด ดื่มก่อนนอนหลับสบาย ลดการอักเสบกล้ามเนื้อ ลดอาการปัสสาวะบ่อยช่วงกลางคืน ลดอาการโรคเบาหวาน ความดัน เพิ่มออกซิเจนในเลือด ทำให้ออกซิเจนในร่างกายสูงขึ้น เพื่อเสริมภูมิต้านทาน สดชื่น อารมณ์ดี ช่วยระบบทางเดินปัสสาวะให้ปกติขึ้น เครื่องดื่มใบกัญชา บายมีชัยฟาร์ม น้ำดื่มสุขภาพ ซี บี ดี ที่ช่วยในการนอนหลับ ดื่มแล้วหลับสบาย หลับง่าย หลับสนิท หลับสบายเต็มอิ่มได้ทั้งคืน Relaxing and Refreshing ซี บี ดี Drinking Water ต้อนรับวันใหม่ด้วยพลังที่สดชื่น สดใส เซนาบิทลิฟดิ้ง เครื่องดื่มใบกัญชา บายมีชัยฟาร์ม ดื่มได้มั่นใจ ได้รับการรับรองจากอย.เป็นที่เรียบร้อย สุขภาพที่ดีที่นี่มีให้ สอบถามข้อมูลเพิ่ม และสั่งซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ